ครับต่อไปก็จะขอกราบเรียนเชิญท่าน ได้ มอบรางวัลจากการประกวดต่างๆนะครับ ตามลำดับครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้เราพามา รับถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดลายนะคะรับจากท่านรัฐมนตรีนะคะ
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่บริเวณด้านหน้าเพื่อมอบรางวัลในการประกวดครับ สำหรับกิจกรรมบุญกฐินช้างในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานั้นเรามีกิจกรรมการประกวดมากมายนะครับในลำดับแรกการประกวดวาดศิลป์บนช้างรางวัลชนะเลิศนะครับรับถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แก่พลายอาร์ม เรียนเชิญพลายอาร์มนะครับถ้วยรางวัลชนะเลิศรับถ้วยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรียนเชิญท่านที่ด้านข้างช้างเลยครับ และรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับพังอรไทย การวาดศิลป์บนช้างนั้นเป็นเรื่องของความไว้ใจและก็ความผูกพันระหว่างคนกับช้างที่จะต้องมีความไว้ใจกันที่จะยอมให้วาดได้นะครับรางวัลชนะเลิศการประกวดชุดผ้าไหมงามนามช้างใหญ่ระบือไกลทั่วโลกรางวัลถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลายนิ่งหน่อง วันนี้เพื่อนพามานะครับมากับเพื่อนและนะครับ มี รางวัลอีก2รางวัลก็คือ
ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ
พลายยอดทองและ พังบ่อพลอยนะครับ ชุดผ้าไหมงามนามช้างใหญ่เมืองสุรินทร์นะครับ และรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศการประกวดเทพีกฐินช้างนะครับ ได้รับรางวัลถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นี่ก็เป็นพี่นิ้งหน่องนะคะ ได้รางวัลชนะเลิศเหมือนกันนะคะ
นางสาวถาปณีบุญมีจากเทศบาลตำบลท่าตูม เทพีกฐินช้างประจำปีนี้นะครับ จากเทศบาลตำบลเมืองแก่นะครับ และอีกหนึ่งถ้วยรางวัลที่กำลังตัดสินอยู่ในขณะนี้ ถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดภาพถ่ายขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้รับแทนก่อนนะครับแล้วก็รับมอบต่อเนื่องจากว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ